ว่ากล้องเนี่ยเขาก็เริ่มแบบที่จะสู้คู่แข่งได้แล้ว เสียงถามว่าดีไหมดีในระดับมือถือราคานี้แล้วกันนะครับ ไม่ได้ดีเวอร์วังนะครับ แต่ไม่ได้แย่ ถามว่าลื่นปื๊ดไหมไม่ปื๊ดนะครับ ไม่ปื๊ดเลย เพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบสอีกแล้วนะครับนะนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับมือถือแบรนด์หนึ่งนะครับที่ช่วงนี้ค่อนข้างมาแรงเลย ตามชื่อคลิปเลยคงจะเห็นกันแล้วนะครับ เป็นมือถือแบรนด์ INFINIX นั่นเองนะครับ แต่วันนี้นะครับก็จะไม่ได้มารีวิวอะไรมากมายนะครับ ก็คือว่าจะกึ่งกึ่งรีวิวนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะพูดถึงแบรนด์นี้ด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะต้องบอก
Okay.
ก่อนนะครับว่าผมนะครับไม่ได้เงินจากการรีวิวนะครับ ก็ทำด้วยความที่อยากทำนะครับ จากช่อง YouTube เนี่ยผมไม่ได้เงินสักบาทเลยนะครับ แล้วก็โทรศัพท์เนี่ยก็ซื้อมาใช้เองจริงๆนะครับ ไม่ได้มีการจ้างวานในการโฆษณาหรืออะไรต่างๆนะ เป็นผู้ใช้จริงจริงเลยหรือไม่ดีแล้วก็จะพูดตรงๆนะครับ หลายๆคลิปมาเนี่ยผมก็ใช้โทรศัพท์มาผมก็พูดตรงๆตลอดนะครับ ก็รีวิวพูดถึงกันแบบบ้านๆนะ INFINIX นะครับเขาก็จะมีตระกูลของเขาเป็นตระกูลของ Smart นะครับ ตระกูลที่สองก็จะเป็น Hot ตระกูลที่สามก็จะเป็น Note แล้วก็ตระกูลสุดท้ายก็จะเป็นตระกูล Zero นะครับ ซึ่ง Zero เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นท็อปของเขา ก่อนหน้านี้ผม ได้ใช้ INFINIX มาก่อนแล้วนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ผมใช้ INFINIX Note สิบ Pro นะครับ ตอนนั้นเนาะที่เป็น Helio จี เก้าสิบ ที นะ ตอนนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเทียบกับตัวนี้ดูนะครับ ว่าเขาพัฒนาอะไรบ้างแล้วนะครับ แรกเลยต้องมาดูที่กล่องนะนี่ กล่องโคตรสวยนะครับ อันดับแรกเลยแพ็กเกจเขาสวยขึ้นมากนะครับ อันนี้ภายนอกเนาะ
Okay.
อันนี้เป็น Hot สี่สิบ Pro นะครับ ก็เขาจะมาพร้อมกับนี่เลย Free Fire นะครับ ก็เป็นเกม Free Fire เรื่องของดีไซน์นะครับ ดีไซน์นี่ให้ดูก่อน Hot สี่สิบ Pro นี่คือตระกูล Hot นะครับ เป็นตระกูลที่ไม่ได้อยู่สูงแต่ก็ไม่ได้ต่ำนะครับ กลางๆเนาะ ดีไซน์ออกมาดีมากนะครับ แต่แอบติดใจอ่าเนี่ยลักษณะของกล้องนิดนึงนะฮะ จะเหมือนแบรนด์ผลไม้มากนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็แถบตรงนี้ของเขาจะใหญ่ๆใหญ่มากนะครับ แล้วกล้องเขาก็จะใหญ่มากนะ นี่ไฟแฟลชตรงนี้นะครับ ไฟแฟลชตรงนี้สี่ดวงเลยนะ ทำไปเล่นไปนะครับ สี่ดวงเลย เนี่ยทำเป็นวงแหวนแบบนี้นะครับ ผมก็ โดยรวมนะครับ ผมพูดโดยรวมแล้วกันก็คือสวยนั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับ ตัวเครื่องเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็เป็นพลาสติกนะครับเนี่ย แต่ผมว่าสวยนะสวยไหมเงาวิบสแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะครับ
Okay.
ปุ่มเพิ่มลดเสียงด้านนี้นะครับ ด้านบนนะครับมีลำโพงหนึ่งตัว แล้วก็ซ้ายด้านนี้นะครับมีที่ใส่ซิมนะครับ ตัวนี้ใส่ได้เป็น triple slot เลยนะ ใส่ได้สองซิม แล้วก็ใส่ได้หนึ่งเมมพร้อมกันเลยนะครับ ด้านล่างนะครับมีพอร์ต ยู เอส บี Type C นะพอร์ต สามจุดห้า นะครับ เพื่อใส่หูฟังได้อยู่ยังมีให้อยู่นะครับ แล้วก็มีลำโพงอยู่อีกหนึ่งตัวด้านล่าง รวมเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ ค่อนข้างดีมาก ดีไซน์นะครับ ต้องบอกว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ Infinix ผมก็ติดตามมาหลายๆรุ่นนะครับ ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
Okay.
เกือบจะลืมพูดนะครับ ก็คือเคสของเขาที่เขาแถมมาให้เนี่ย ที่เป็นคอกับ Free Fire เนี่ยเขาก็จะมี อันนี้คือเคสแถมนะ ไม่ได้ซื้อ สวยไหมดูด้านในนะครับ เขาบุแบบเป็นลายรังผึ้งมาให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างประทับใจนะครับ คือ ยู ไอ ของเขาที่เขาพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัว X Free Fire เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแบบคล้ายๆแบบออก gaming หน่อยนะครับ นี่เห็นไหมเวลาเปิดเครื่องมาเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ผมเป็นตั้งเป็น wallpaper ที่ขยับได้เห็นไหมเออเราสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็ ยู ไอ เนี่ยสวยขึ้นมากๆเลยนะครับ เป็นเวอร์ชัน เอ่อ เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ เวอร์ชัน สิบสามจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ Android สิบสาม นะครับ นี่ก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ของผมเป็น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับ จริงๆ สเปคนี้ค่อนข้างดีมากๆแล้วนะครับ หน้าจอเนี่ยเขาเป็นหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ไอ พี เอส นะครับ ไอ พี เอส ถามว่าเกรดดีไหมก็อยู่ในระดับนี้แหละนะครับ เรทราคาไม่เกิน ห้าพัน ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้งานกลางแดด แดดจ๋าๆจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเข้าร่มเปิดแสงสุดใช้ได้นะครับ อยู่ในร่มใช้ได้มากๆเลยเรทราคานี้ ถ้าใครต้องการที่จะใช้มือถือกลางแดดจัดๆเลยเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับ ก็ไปหาตัวอื่นที่เป็นจอ AMOLED ดีกว่านะครับ แต่ว่าสำหรับประมาณนี้ผมโอเคนะครับ คือเราถ้าเรามองในงบประมาณนี้มันสมราคาของมันแล้ว ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่ Adaptive ได้นะครับ เราสามารถปรับ Adaptive ได้นะครับ ซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ย จริงๆผมใช้มาเนี่ยยังไม่เจอบั๊กอะไรมากมายนะครับ ก็บางคนในกลุ่มอาจจะเจอกันเยอะนะครับ ผมยังไม่เจอนะ คือผมใช้งานเนี่ยคือใช้งานทั่วๆไปเลย สิ่งหนึ่งนะครับของซอฟต์แวร์ผมรู้สึกว่าเขายังไม่พัฒนามากก็คือเป็นเวอร์ชันของ Android นะครับ เวอร์ชัน Android เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะไม่ได้อัพและจะไม่ได้ไปต่อนะครับ คือถ้าคนที่ใช้เป็นประจำเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า อ่า เขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้อัพ Android นะครับ จะไม่เหมือนแบรนด์อื่นที่เขาแบบรุ่นประมาณเนี้ย รุ่นระดับ ห้าพัน ห้า หกพัน เจ็ดพัน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังได้อัปเดตกันอยู่ แต่ผมก็จะมองแบบสองแง่มุมนะครับว่าจริงๆบางแบรนด์เนี่ยที่เขาได้อัพ Android ก็จริงนะครับ แต่บั๊กเนี่ยเยอะมากเลย ก็อยากจะถอยกลับ Android มันก็มีนะครับ คือที่ผมจะบอกก็คือว่า การอัพ Android เนี่ยมันไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ โอเคแหละ ลูกเล่นใหม่ๆอาจจะมีแต่การใช้งานจริงๆเนี่ยอาจจะเจอบั๊กนู่นนี่นั่นเนี่ยมันทำให้เราแบบหงุดหงิดก็มีนะครับ อันนี้ชั่งใจเอานะครับว่าคุณต้องการที่จะอัปเดต Android เนี่ยจริงๆหรือเปล่า ส่วนเรื่องของอัปเดตพวกซอฟต์แวร์นะครับ ความปลอดภัยหรืออะไรเงี้ย ผมอัพไปแล้วสองรอบนะ ซื้อมาปุ๊บเนี่ยคือมันจะมีอัปเดตขึ้นมาให้นะครับ ก็อัปเดตไปแล้วก็ยังไม่เจอบั๊กอะไรนะครับ พวกอัปเดตซอฟต์แวร์ความปลอดภัยเนี่ยเขายังมีการอัปเดตให้อยู่ การเล่นเกมเนี่ยต้องบอกว่าผมได้ไปลองเล่น พับ จี บ้างแล้ว พับ จี เนี่ยจะสามารถเล่นได้ frame rate สูงสุดที่เล่นได้ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ สี่สิบ frame rate นะครับ อันนี้อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่สามารถที่จะไปแบบ ห้าสิบหกสิบ ได้นะครับผม อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับ พับ จี เนาะ บางคนอาจจะถามเนาะ ซี พี ยู เนี่ย Helio จี เก้าสิบเก้า เนี่ยมันจะเทียบกับ ซี พี ยู ของค่าย Snap เนี่ยเป็นตัวไหนนะครับ ต้องบอกว่าเทียบเป็น Snapdragon สี่ Gen หนึ่ง เลยแล้วกันนะครับ เกมเนี่ยก็หายห่วงแน่นอนมันเล่นได้ แต่เล่นได้ในระดับกลางๆนะครับ ถ้าไปสูงแบบปี๊ดลื่นปื๊ดแบบอันนั้นเลยก็คืออาจจะไม่เหมาะกับคุณ คุณก็ต้องดูราคาด้วยนะครับ ถ้าจะไปซื้อเนี่ย ซื้อมือถือที่จะเล่นแบบโอ้โหลื่น หกสิบ เฟรม นิ่งๆ ทุกเกม อะไรเงี้ย อยากได้ เก้าสิบ อยากได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย มือถือ ห้าพัน คงมีให้คุณไม่ได้นะครับ ก็คงอาจจะต้องไปซื้อมือถือที่แพงกว่านี้นะครับ หมื่นอัพ ส่วนเรื่องของพวก เอ่อ โซเชียล เรื่องเสียงเดี๋ยวมาพูดกันเนาะไถเฟซนะ เดี๋ยวไถให้ดูนะครับ เรื่องของการทัช อ่า ลืม ลืมพูดไปนะครับ พูดถึงเกมก็ลืมพูดถึงการทัชนะฮะ อ่า เดี๋ยวดู การทัชเนี่ย ถามว่าลื่นปื๊ดไหม ไม่ปื๊ดนะครับ ไม่ปื๊ดเลย เพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะฟิล์มนะครับ ฟิล์มที่เขาเนี่ยเขาติดจากโรงงานนี่ อันนี้มันติดจากโรงงานนะของผมอะ คือฟิล์มที่เขาติดมาให้เนี่ย เป็นฟิล์มแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟิล์มสมัยก่อนอะ ฟิล์มถ้าคุณมือเปียกนิดนึงเนี่ย คือรู้เรื่องเลย จะรู้เลยว่ามันแบบหนืดมาก แนะนำนะครับ เปลี่ยนไปใช้ฟิล์มด้าน หรือฟิล์มกระจก ฟิล์มกระจกยังดีกว่านะครับ เรื่องของเสียงนะครับ เสียงเนี่ย ต้องบอกว่าเขามีเสียงที่เขาเรียกว่า ดี ที เอส ของเขาอยู่นะครับ จริงๆมีตั้งแต่รุ่น Note สิบ Pro ละ ที่ผมเคยใช้มานะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นแบบเสียงแบบ ดี ที เอส เหมือนกัน เป็น สเตอริโอ เหมือนกัน เรื่องของเสียงแล้วก็ ดี ที เอส เนี่ยนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ผมปรับเป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็สามารถใช้เสียงนี่ เราสามารถปรับแบบกว้างแบบด้านหน้าแบบดั้งเดิมได้นะครับ ก็จริงๆมันต่างนะครับ พอปรับแล้วเนี่ยเราจะรู้เรื่องเลยมันต่าง เสียงอ่ะคือมันค่อนข้างดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากนะครับ เยอะมากๆเลย
Okay.
เมื่อก่อนผมก็ใช้ Note สิบ Pro เนาะ เสียงตอนนั้นแบบแห้งมากแล้วก็แหลมเสียงแหลมเยอะมากแล้วปรับอะไรได้ไม่มากเลยพอมาตัวนี้มันสามารถปรับได้นะครับ อันนี้ผมแบบระดับสาม ถ้าลงมาสองนะ เงียบเลยเห็นไหม สองปุ๊บเงียบแบบลงไปเยอะเลย พอสามมาติ๊กเดียว โอ้โหว่าลำโพงเขาค่อนข้างที่จะดังนะ ใครที่ชอบความดังเนี่ย คือตอบโจทย์มากนะครับ ดังแล้วก็เสียงถามว่าดีไหม ดีในระดับมือถือราคานี้แล้วกันนะครับ ไม่ได้ดีเวอร์วังนะครับ แต่ไม่ได้แย่นะครับ มันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก ค่อนข้างพัฒนามาค่อนข้างดี มี Hi-Res Audio ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฟังกันนะครับ เปิดดังๆนะฮะ
Come and set me free.
ถ้าเปิดสุดอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันจะมีการแตกนิดเดียว เสียงมันจะแตกนิดนึงนิดเดียวว่าเสียงเนี่ยเขาพัฒนามาค่อนข้างโอเคแล้ว
ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราเปิดเสียงดังเนี่ย มากๆนะครับ ก็ฝาหลังเนี่ยจะมีอาการสั่นนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าฝาหลังเขาจะค่อนข้างบางแล้วก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็จะเกิดการสั่นนะครับ เมื่อเราเปิดเสียงดัง นะครับ
เรื่องของกล้องกันบ้างนะ เรื่องของกล้องเนี่ย สิ่งที่เขาพัฒนามาก็คือตัวนี้ เขามีเลนส์หนึ่งร้อยแปดล้านมาหนึ่งตัวนะครับ นี่ เลนส์หนึ่งร้อยแปดล้านนะครับ กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าสามสิบสองล้านเลยนะ พิกเซลนะ อ่า แล้วก็เขาจะมีเลนส์ที่ผมคิดว่าไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เลนส์ macro นะครับ สองล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ เอ ไอ นะครับ เป็น ศูนย์จุดแปด ก็คือประมาณนั้นแหละนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าใช้งานไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลนส์ macro จริงๆ สองล้านเนี่ย ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตาม ให้เลนส์ macro สองล้านมาผมถือว่ามันใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับผม เขานะครับสไลด์ขึ้นมานะครับ ต้องบอกว่าโหมดของเขาเนี่ยใช้ได้ทุกโหมดเลยนะครับ โหมด Beauty โหมดประสิทธิภาพในความมืดนะครับ โหมดมันคืออะไร Sky Shop มืออาชีพอะไรเนี่ยเขามีแบบดิ เขาเยอะเลยเต็มหน้ากระดาน กล้องของเขาเนี่ย ดีขึ้นมามากนะครับ white balance ยิ่งเป็นร้อยแปดล้านตัวเนี้ย white balance เนี่ย ดีมากๆ แล้วก็เรื่องของแสงดีมากๆนะครับ จะออกไปแนวโทนสว่างซะมากกว่า นะครับ คือกล้องหลังเนี่ย เลนส์หลักเนี่ยใช้ได้แบบดีมากนะต้องบอกว่าดีมากแล้วก็สวยมาก นะครับ อันนี้ ต้องยอมรับเลยว่าดีจริงๆนะครับ แล้วก็ skin tone เนี่ยออกมาดีนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเหลืองมากตัว Note สิบ Pro อะพอมาตัวนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับสำหรับเรื่องของกล้องนะเอออันนี้ผมต้องแบบ ยอมรับจริงๆว่าเขาทำมาแล้วพัฒนากล้องมาได้ค่อนข้างดี นะครับกล้องหน้ากล้องหน้าเนี่ยเขาจะ แนวแนวกล้องของเขานะแนวสมจริง สมจริงมากนะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าไม่อยากสมจริงเราก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ก็จะมีโหมด Beauty ให้เราปรับนะครับเพราะว่า เออมันผมสำหรับผมนะมันก็ยังสมจริง อยู่ดีนะครับ สมจริงจนแบบน่ากลัวนะฮะ จริงๆเนี่ยโหมด Beauty ผมว่าเขาทำมาดีมากเลย วิดีโอนะครับวิดีโอเขาสามารถถ่ายได้สูงสุด นะครับ สอง เค สามสิบ เฟรมนะครับ นะครับ สอง เค นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฟรมมีนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรม ถ่ายได้ต่ำสุดคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ สามสิบ เฟรม นะครับ ถ้าถ่ายเป็นแบบ สอง เค ตัวนี้นะครับ พอเปิดกันสั่นปุ๊บเขาจะเด้งมาที่ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรมนะครับ กันสั่นมีนะครับ แต่จะใช้ได้เฉพาะ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรมเนาะสำหรับผม ผมโอเคมากนะครับ เพราะปกติผมจะถ่ายคลิปผมก็ใช้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ แค่นั้นแหละ โดยรวมเนี่ยสำหรับผมเรื่องของกล้องเนี่ยค่อนข้าง ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาพัฒนามาค่อนข้างดีมากๆแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ที่เทียบกับแบรนด์อื่นๆเนี่ย ถามว่าดีไหมคือต้องบอกว่ากล้องเนี่ยเขาก็เริ่มแบบที่จะสู้คู่แข่งได้แล้วนะครับ ต้องพูดตรงๆเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมต้องบอกว่าสู้ไม่ได้เลย เมื่อก่อนเนี่ย กล้องค่อนข้างแย่มากนะครับสำหรับ Infinix นะ Infinix ค่อนข้างพัฒนามาได้ดีมากๆแล้ว ก็เรื่องแบตเตอรี่นะครับให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็แถมที่ชาร์จมาในกล่องเลยเป็น สามสิบสาม วัตต์นะครับสำหรับ Hot สี่สิบ Pro ตัวนี้ สิ่งที่ ผมคิดว่าในราคาเนี้ยมันยังไม่ดีเลยเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ เอาจริงๆในเรทราคานี้คือมันให้มาครบมากและคุ้มมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักๆเลยนะที่ผมประทับใจก็คือหน้าจอใหญ่ นะครับ ไอ้เรื่องของสู้แสงไม่สู้แสงเนี่ย คือเอาจริงๆนะมันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับผมเท่าไหร่นะครับ คือถ้าออกไปแสงมากๆ แล้วมันมองไม่ค่อยเห็นเนี้ยเราก็เดินเข้ามาในร่ม มันก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็หลักๆเลยชอบที่จอมันใหญ่นะครับ แล้วก็เรื่องของกล้องเนี่ยค่อนข้างดีมาก นะครับ กล้องเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังผมรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างดีแล้ว พัฒนามาค่อนข้างดีแล้ว แล้วก็ประทับใจแล้ว นะครับ ในเรทราคานี้เนาะ แล้วก็การเล่นเกมเนี่ยเอาจริงๆ ถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมที่แบบกราฟิกค่อนข้างแบบถล่มทลายสูงขนาดนั้นเนี่ย จริงๆในเรทราคานี้มันค่อนข้างที่จะเอาอยู่ แล้วก็จริงๆมันคุ้มมากแล้วนะครับ ให้ จี เก้าเก้า มาเนี่ยในราคาไม่เกิน ห้าพัน ต้องย้ำว่าไม่เกิน ห้าพัน นะครับ บางคนได้มาประมาณ
Okay.
สี่พันห้าร้อย อย่างเงี้ย อย่างผมเนี่ยผมได้มาประมาณ สี่พันเก้าร้อย อะไรเงี้ย ใช้ส่วนลงส่วนลดแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังคุ้มนะครับ ไม่เกิน ห้าพัน นี่ถือว่ายังคุ้มแบบโคตรๆอ่ะ นะครับ คือแบบโอเคมากๆ อนาคตเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ว่าเจอข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังใช้มาได้ อ่า ยังไม่แบบนานขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ไปนานๆก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกที นะครับ ก็ประมาณนี้
Okay.
นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมเบสลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยกันด้วย นะครับผมนะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมเบสลาไปก่อน บ๊ายบายครับ